การได้เข้ามาทำงานธนาคารโรงเรียนช่วยเพิ่มทักษะและนำไปประยุกต์ใช้ในการเรียนค่ะ เพราะหนูเรียนทางด้านบัญชีอยู่แล้ว เราจะต้องใส่ใจเรื่องของการนับจำนวนเงินไม่ให้เกิดความผิดพลาด และตรงนี้ทำให้ได้เรียนรู้และฝึกการทำงานจริงค่ะ หนูรู้จักคุณค่าของเงินมากยิ่งขึ้นจากการทำงานธนาคารโรงเรียนค่ะ ด้วยการเก็บเงินทีละเล็กทีละน้อย เพื่อเอาไว้ใช้ในอนาคตค่ะ หนูคิดอยู่เสมอว่าเราสามารถทำประโยชน์อะไรให้ผู้อื่นได้บ้าง แม้จะเป็นเพียงเรื่องเล็กน้อยก็ตาม อย่างเช่น การเลือกทำงานจิตอาสา เพราะอยากทำความดี ช่วยเหลือสังคมถึงจะไม่ได้อะไรตอบแทน แต่ก็ทำให้เรามีความสุขทางใจได้ค่ะ ขอขอบคุณธนาคารออมสินที่คัดเลือกให้หนูเป็นเด็กและเยาวชนดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ เป็นความภาคภูมิใจของตัวหนูและครอบครัวมากๆ หนูจะยึดมั่นทำความดีและเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเพื่อนๆต่อไปค่ะ
ธนาคารออมสินเติบโตยั่งยืนตอบแทนคืนสู่สังคม